ขยับไปที่อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง นะคะที่ได้ออกมาชี้แจงค่ะจากกรณีดราม่านะคะที่เธอถูกแชร์ว่ายังติดสัญญากับทางค่ายเพลงอยู่นะคะพร้อมกับเปิดใจกระแสดราม่าไม่สมมงอีกด้วยค่ะ เจอกระแสดราม่าเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะหลังสาวงามอิงฟ้าวราหะได้คว้าตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ได้ไม่นานค่ะก็ถูกแฉยับว่าเธอติดสัญญากับค่ายเพลงอยู่ก่อนที่จะไปประกวดนางงามแต่ไม่เคยแจ้งหรือว่าขออนุญาตทางบริษัทให้ได้รับทราบเลยล่าสุดอิงฟ้าได้ออกมาเคลียร์ถึงเรื่องสัญญากับค่ายเพลงว่าเป็นสัญญาที่เซ็นมานานเป็นสิบปีแล้วนะคะแต่ตัวเธอก็ไม่ได้เนรคุณค่ะเพราะก็สู้มาด้วยขาของตัวเองเนื่องจากตลอดเวลาที่อยู่กับค่ายค่ายไม่ได้ดูแลอย่างที่เคยพูดเอาไว้จึงยกเลิกสัญญาอย่างไรก็ตามหากอีกฝ่ายไม่ยอมจบก็ต้องให้กฎหมายตัดสินส่วนกระแสดราม่าต่างๆที่ถาโถมเข้ามาหลังถูกมองว่าไม่สมมงนั้นอิงฟ้าบอกว่าไม่แคร์นะคะขอมุ่งพัฒนาตัวเองต่อเพื่อสู้ในเวทีอินเตอร์ค่ะขณะที่ทางด้านณวัฒน์อิสระไกรศิลป์ประธานและผู้ก่อตั้งเวทีการประกวดมิสแกรนด์ปฏิเสธคำวิจารณ์เรื่องล็อกมงว่าไม่ได้ล็อกมีการเลือกแล้วก็ตัดสินอย่างยุติธรรมอิงฟ้าเนี่ยตอบโจทย์นางงามที่ต้องการแต่ตามใจทุกคนคงไม่ได้เพราะเวทีมิสแกรนด์ไม่เหมือนกับเวทีอื่นไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
เป็นสัญญาสิบปีค่ะสัญญาค่ายเพลงซึ่งเราเซ็นนะตอนนั้นคือเราอายุประมาณสิบเจ็ดย่างสิบแปดก็จริงๆเรื่องราวมันมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ ในส่วนของ บุญคุณที่เขาออกมาพูดเนี่ยมันก็มีเราเลยไม่อยากที่จะ ไม่อยากที่จะพูดถึงในในเรื่องที่มันไม่ดีตัดสินใจไปเคลียร์ตัวเองในเรื่องของสัญญาให้มันจบอะไรเงี้ยค่ะโดยที่เราใช้ทนายซึ่งตอนนี้เนี่ยเท่าที่คุยกับทนายก็คือเราเป็นผู้ที่ไม่มีสัญญาแล้วเพราะว่าเราได้ยื่นเรื่องไปแล้วสัญญามีระยะเวลาก็คือสามสิบวันแต่ตอนนี้คือผ่านมาหกเดือนเราไม่ได้รับการตอบกลับอะไรนั่นแปลว่ามันโมฆะไปแล้วค่ะแต่ว่าทางเราก็คือเราพร้อมอยู่แล้วในเรื่องของกฎหมายเพราะว่าเราก็มั่นใจในส่วนของเราว่าเราเคลียร์ไปแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ตอบกลับอะไรกลับมา เพราะมันไม่ใช่ครั้งแรกกับการที่เขาออกมาทำแบบนี้ มันเป็นครั้งที่สามแล้ว แล้วถ้าหนูยอมต่อไปอีกจริงๆหนูยอมมาตลอดนะหนูไม่เคยไม่เคยพูดถึงเลยในมุมที่เป็น part ตรงนั้นไม่เคยพูดเลยแต่ว่าวันนี้เขาเขาออกมาทำแบบนี้เราก็ต้อง protect ตัวเองปกป้องตัวเองเหมือนกัน